เปลี่ยนโลกใบนี้ให้งามเหมือนเก่า ดูแลป่าเขาน้ำทะเลฟ้ากว้างมือเราเท่านั้นทำได้ทุกอย่าง ช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อชีวิตดีๆ
CSR ที่ดีต้องเริ่มจากภายในแล้วก็เริ่มที่ใจ ซึ่งวิธีการหนึ่งที่จะปลูกฝังเรื่องนี้ให้กับพนักงานก็คือขบวนการจิตอาสา
จิตอาสาเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นรูปแบบของการที่เรานำไปใช้หรือนำไปปฏิบัติความรับผิดชอบต่อสังคมนะเช่นในเรื่องของการที่เราจะไปดูแลชุมชนในการที่เราจะไปดูแลสังคมภายนอก นะครับอันนี้การที่เรามีจิตอาสาเนี่ยถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นมันใช่โดยตัวของมันเองกับอันที่สองที่ผมอธิบายไปก็คือว่า จิตอาสานะครับเป็นฐาน ของการที่จะปลูกฝังให้คนเนี่ยมีทัศนคติ ที่ดีที่มีความรับผิดชอบเพราะจะรับผิดชอบเนี่ยนะครับมันจะต้องมองทั้งตัวเองมองทั้งคนอื่นด้วย นะครับซึ่งคนที่ไม่เคยมีจิตอาสาคนที่ไม่ได้มองในเรื่องของการที่เสียสละมองในการให้เนี่ย บางทีไม่ค่อยอยากรับผิดชอบ
การสร้างความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กรล้วนต้องอาศัยคนเป็นพลังงานในการขับเคลื่อน ซึ่งคนที่มีจิตอาสาจะเป็นฐานที่แข็งแกร่ง จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ภายในองค์กรจะต้องหาทางปลูกจิตอาสา อย่างที่บริษัท Minor International ควบคู่ไปกับการพัฒนาการบริหารจัดการด้านความรับผิดชอบต่อสังคมให้เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ การถ่ายทอดแนวคิดเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนให้ส่วนงานต่างๆด้านการปลูกฝังจิตอาสานำโดยฝ่ายบุคคลและฝ่ายอบรมที่รวมตัวกันก่อตั้งเป็น Minor CSR Club ก็มีการทำกิจกรรมจิตอาสาโดยมีการสร้างการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันและสร้างสรรค์ ซึ่งยิ่งทำก็ยิ่งมีแนวร่วมเพิ่มและยิ่งทำก็ยิ่งมีความรู้เพิ่ม อย่างเช่นปีนี้พวกเขาเรียนรู้ว่าสายรัดข้อมืออาจจะเป็นทางหนึ่งในการแสดงพลังจิตอาสา ขณะที่การมีส่วนร่วมของผู้บริหารระดับสูงจะเป็นการประชาสัมพันธ์ภายในที่เยี่ยมยอด เรื่องจิตอาสาเป็นเรื่องของความสมัครใจซึ่งในช่วงเริ่มต้นแน่นอนครับว่าอาจจะไม่สามารถหลอมรวมใจของคนทั้งองค์กรได้หมดจึงอาจจะมีเสียงบ่นๆออกมาแบบนี้บ้าง
งานตัวเองก็จะทำไม่ไหวอยู่แล้วอะ แล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปทำจิตอาสาคะเนี่ย
โอ้ย ไอเรื่องแบบนี้นะครับเวลาเราพูดถึงเรื่องของจิตอาสาเนี่ยนะฮะ มันเกิดขึ้นได้ทุกที่เกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับการที่เรามองว่าจิตอาสานั่นหมายความว่าตัวเราองค์กรเราจะต้องไปปลูกป่าจะต้องไปเขาเรียกว่าอะไรฮะไปขุดลอกไปทำฝายไปทำอะไรที่มันไกลโอ้ไกลหูไกลตามากเนี่ยนะฮะนั่นถึงจะเป็นจิตอาสาที่แท้จริง ใช่หรือไม่สำหรับผมไม่ใช่นะครับ
ทางออกอย่างสร้างสรรค์หากเจอปัญหานี้ในองค์กร เห็นทีจะต้องกลับมาคุยกันเพื่อหาแนวทางใหม่ๆที่โดนใจ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิด แต่เมื่อคำนึงถึงผลลัพธ์และผลที่จะตามมา การมีพนักงานที่มีจิตสาธารณะมากๆ ย่อมดีและเป็นประโยชน์ต่อองค์กรและสังคมอยู่แล้วครับ
CSR Club Minor นะคะเริ่มต้นจากคน สองสาม คนที่อยากจะเริ่มต้นทำความดีให้กับองค์กร นะคะแล้วก็เริ่มมาคุยกันว่าเราจะทำอะไรอย่างไร นะคะ ซึ่งแรกๆไม่เข้าใจว่า CSR คืออะไร แต่มันมีคำคำหนึ่งที่โดนก็คือ จิตอาสาและทำความดีนั่นคือเป็นที่มาที่ทำให้พวกเราเริ่มเมื่อทำแล้วมีความสุข แล้วก็ไม่ได้เสียงานมันเป็นตัวกระตุ้นด้วยซ้ำในการที่เมื่อเราทำความดีแล้วเนี่ยเราเรามีความสุขแล้วเราสานต่อและต่อยอดกับงานประจำนะคะไม่ต้องให้ใครมาบอกทำความดีไม่จำเป็นต้องทำเรื่องใหญ่ เราอยู่ในองค์กรนี้ง่ายที่สุดเลยซึ่งก็ไม่รู้ตัวนั่นคือความดีเราเป็นคนสอนหนังสือคนนะคะเวลาเราออกจากห้องฝึกอบรมเนี่ยเราก็ต้องดูว่าไฟปิดกันหมดหรือยังนะคะกลับบงกลับบ้านเขาดูแลข้าวของอะไรหรือยัง เพิ่งรู้จริงๆว่านั่นคือการทำความดีซึ่งก็เริ่มจากเล็กๆน้อยๆแล้วมันเป็นความเข้าใจ แล้วก็พยายามจะถ่ายทอดให้ลูกน้องลูกทีมทำ
พนักงานก็คืออยากมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม เพราะว่าพวกเขาเองเนี่ยได้มีโอกาสได้ทำงานในโรงแรมห้าดาว เขามีความรู้แล้ว เขาก็อยากจะแบ่งปัน เวลาไปเนี่ยเราไม่ได้เลี้ยงอาหารกับเด็กอย่างเดียว เราก็คือจะไปให้ข้อมูล ไปสอนเด็กๆ สอนหนังสือเด็กๆ สอนภาษาอังกฤษ สอนเด็กๆทำอาหาร สอนเด็กๆเล่นเกมอย่างเงี้ยค่ะ คือทำให้พวกเขาเนี่ยอยากที่จะไปหาเด็กเหล่านั้น พอเด็กเหล่านั้นเนี่ยมีความสุข พนักงานทุกคนก็กลับมาด้วยกำลังใจเต็มเปี่ยมอะค่ะ แล้วเขาก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปบอกต่อกับพนักงานท่านอื่นๆที่ยังไม่ได้ไป คราวนี้เนี่ยพนักงานเหล่านั้นเนี่ยก็จะประชาสัมพันธ์สิ่งเหล่านี้ไปให้เราไปในตัวเลย แล้วครั้งหน้าเนี่ยพนักงานก็จะวิ่งมาหาเราเอง แล้วก็บอกว่ากิจกรรมครั้งต่อไปนะคะ ก็คือขออาสาที่จะไปทำกับฝ่ายทรัพยากรบุคคลตลอดไป
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ากิจกรรมจิตอาสาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นกิจกรรมอะไรที่ใหญ่โต หรือใช้งบประมาณมากมาย แค่เป็นกิจกรรมเล็กๆทำง่ายๆทำบ่อยๆ แค่นี้ก็จะพัฒนาจิตอาสาของพนักงานได้อย่างต่อเนื่อง แต่ข้อสำคัญอย่าเพียงแต่คิด แต่ต้องลงมือทำผมเชื่อว่าคุณทำได้ครับ
CSR
คุณทำได้ค่ะ
CSR คุณทำได้
เปลี่ยนโลกใบนี้ให้งามเหมือนเก่า ดูแลป่าเขาน้ำทะเลฟ้ากว้างมือเราเท่านั้นทำได้ทุกอย่าง ช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อชีวิตที่ดี